ไปเบิ่งบรรยากาศของการลงพื้นที่ของท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินกันแน่นะคะซึ่งเพิ่นลงพื้นที่มาสองมือ
ครับ
มือนี้เป็นมือที่สองแล้วนะคะมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดมาที่มหาสารคามนำเพื่อที่จะมาเบิ่งเรื่องของการแก้ไขปัญหาและการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเพราะว่าร้อยเอ็ดถือว่ามีพื้นที่ทุ่งกุลาห้องไห้นะคะซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่มีการปลูกข้าวหอมมะลิหลายที่สุดเลยทีเดียวเรื่องของการบริหารจัดการน้ำก็มีความสำคัญคือกันนะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปเบิ่งบรรยากาศพร้อมๆกันค่ะสำหรับกิจกรรมในมือแรกเมื่อวานนี้นะคะในการตรวจพื้นที่นะคะตรวจราชการที่จังหวัดร้อยเอ็ดของนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินและคณะเพิ่นได้เดินทางไปที่วัดกูพะโกนาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเพื่อที่จะไปติดตามเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ทุ่งกุลาล่องไห้นะคะซึ่งก็เป็นแหล่งปลูกข้าวหอมมะลิที่สำคัญของจังหวัดร้อยเอ็ดโดยในช่วงหน้าแล้งก็จะประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำทำการเกษตรนะคะเนื่องจากว่าปริมาณฝนที่ตกลงมาในช่วงหน้าแล้งมีน้อยซึ่งสภาพพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวราบบ่มีแหล่งเก็บน้ำขนาดใหญ่เอาไว้ใส่ในหน้าแล้งนะคะก็เลยส่งผลให้ปริมาณน้ำต้นทุนที่เก็บกักไว้มีปริมาณบ่เพียงพอต่อความต้องการของพี่น้องเกษตรกรถึงแม้ว่าจะมีการพัฒนาแหล่งน้ำแล้วก็ตามนะคะแต่ก็มีพื้นที่รับประโยชน์อยู่จำกัดส่งผลให้พื้นที่ส่วนใหญ่ยังมีปัญหาการขาดแคลนน้ำอยู่อย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกๆปีโดยทางกรมชลประทานได้มีการเสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ซึ่งก็มีแผนพัฒนาอย่างเร่งด่วนในเรื่องของการขุดลอกนะคะลำห้วยเสียวใหญ่ลำเสียวน้อยและก็ลำพับพร่านะคะลำเต่าและก็ลำห้วยหินลาดเพื่อที่จะเพิ่มปริมาณเก็บกักน้ำในลำน้ำธรรมชาติให้เพียงพอตลอดปีก็จะมีการนะคะ รับประโยชน์จำนวน หนึ่งแสนหนึ่งพันหกร้อย ไร่ปริมาณเก็บกักก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรนอกจากนี้แล้วนะคะกรมพัฒนาที่ดินนะคะซึ่งก็ดูแลพื้นที่เขตนอกเขตชลประทานก็มีการเสนอเรื่องของโครงการของงบประมาณในการนะคะเฮ็ดแหล่งน้ำใต้ดินและก็ขุดคลองขนาดใหญ่เพื่อที่จะระบายน้ำเฮ็ดอุโมงค์ผันน้ำและก็พัฒนาพื้นที่ดินเข้มก็ยังมีการเสนอนะคะการจัดตั้งมูลนิธิธัญรักษ์นะคะเพื่อที่จะเพิ่มการเข้าถึงเรื่องของผู้ป่วยและก็สารเสพติดลดความแออัดสำหรับผู้ป่วยที่เข้ามารับการบำบัดรักษาฟื้นฟูสมรรถภาพระยะยาวในโรงพยาบาลเฉพาะทางซึ่งก็มีจำนวนเตียงบ่เพียงพอสำหรับจำนวนผู้ป่วยที่มีแนวโน้มสูงขึ้นและก็การเพิ่มระบบบำบัดน้ำเสียในโรงพยาบาลการปรับปรุงถนนนะคะทางหลวงหมายเลขสองศูนย์แปดหกจากสองเลนเป็นสี่เลนเส้นทางจากอำเภอสุวรรณภูมิไปยังอำเภอโพนทรายระยะทาง ยี่สิบหก เมตรนั่นเองค่ะ นี่ก็คือเรื่องที่ท่านนายกเพิ่นได้มาติดตามและก็กำชับให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งรัดเฮ็ดนั่นเองค่ะ
ครับซึ่งสำหรับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมีพื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิเนี่ยอยู่ในพื้นที่ห้าอำเภอครับกับประกอบไปด้วยอำเภอปทุมรัฐเกษตรวิสัยสุวรรณภูมิสุวรรณภูมิโพนทรายและและกะอำเภอหนองฮีนะครับรวมจำนวนทั้งสิ้น เก้าแสนแปดหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ด ไร่นะครับโดยนายกรัฐมนตรีนะครับได้มีการสั่งการให้กรมกรมชลประทานพิจารณาดูตามความเหมาะสมของโครงการความเร่งด่วนในการพัฒนาระบบชลประทานทางระบบเป็นภาพรวมของจังหวัดและให้มีประชาชนมีส่วนร่วมและการวางแผนในระยะยาวพร้อมกับสั่งการให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้บูรณาการได้บูรณาการนะครับเหตุงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาส่งเสริมข้าวหอมมะลิให้ดียิ่งขึ้นในพื้นที่ทุ่งกุลาลองไหนะครับรวมทั้งนะครับการจัดการที่ดินน้ำให้เหมาะสมกับการปลูกข้าวหอมมะลิและการจัดหาเมล็ดพันธุ์ข้าวดีหอมมะลิคุณภาพสูงรวมถึงครับการใส่เทคโนโลยีให้เหมาะสมในการพัฒนาผลผลิตและยกระดับได้และยกระดับรายได้ทั้งยังนะครับได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดเหตุแผนการตลาดส่งเสริมการขายข้าวหอมมะลิเพิ่มมูลค่าในตลาดโลกรวมถึงการแปรรูปเพิ่มมูลค่าให้กับเกษตรกรด้วยนะครับส่วนภาพบรรยากาศที่โรงเรียนพนมไพรวิทยาคารนายกรัฐมนตรีและคณะได้พบปะประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับกว่า ห้าพัน คนให้การต้อนรับและได้พูดถึงแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบปัญหายาเสพติดพยายามแยกผู้ป่วยยาเสพติดนะครับออกจากชุมชนก่อนจะคืนกลับเข้าสู่ชุมชนส่วนผู้ค้ายานะครับดำเนินการทางกฎหมายอย่างเข้มข้นและยึดทรัพย์ทุกรายเพื่อเหตุให้ยาเสพติดนะครับหมดไปจากประเทศนอกจากนี้ครับยังมีกะยังมีคุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวจิราพรสินธุไพรซึ่งเป็นหนึ่งในสสในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมพบปะและรับฟังปัญหาในพื้นที่ของประชาชนอีกด้วยครับ